ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงครับวันนี้มาตามสัญญา นะครับ สวัสดีแฟนๆเพจพิชิตดวงร้ายเสริมดวงดี แก้ฮวงจุ้ยให้กลายเป็นเศรษฐีทุกๆท่านนะครับยังไม่มีใครมาไม่เป็นไรครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็สามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับวันนี้ก็จะมาบอกถึงว่าดวงชะตาของคนเราแก้ไขได้นะครับด้วยการที่ว่าในแต่ละปีนะฮะในแต่ละปีของทุกๆท่านนะครับของทุกๆคนเนี่ยดวงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในรอบปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือดวงดาวนะฮะดวงดาวที่มันจะเข้ามามีผล ดีต่อตัวเรานะครับซึ่งในผลดีนั้นมันก็ย่อมมีดวงดาวที่เข้ามาในแต่ละปีเนี่ยเมื่อปีนี้เป็นดาวที่เสียเป็นดาวร้ายทำให้เกิดโทษนะครับทีนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกท่านเพราะว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำในการ ดับดาวร้ายเสริมดวงให้ดีนะครับแก้ความยากจนให้ไกล มีความมั่งมีให้มีเกิดความร่ำรวยขึ้นนะครับก็ดวงดาวที่ผมได้กล่าวไปนั้นก็คือมีดวงดาวดวงแรกนะครับเรามาพูดถึงดวงดาวดวงแรกก็คือดวงที่1นะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวอาทิตย์ผู้ที่เกิด วันอาทิตย์นะครับอย่าเพิ่งกังวลนะครับอันนี้เรากำลังจะอธิบายถึงว่าดาวแต่ละดวงว่าถ้าดวงดาว เข้า มา ในปีนี้ของเราเนี่ย เราควรจะดับดาวดวงไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าดาวอาทิตย์ส่งผลร้ายอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมปีนี้ในตกดาวอาทิตย์ต้องดับดาวอาทิตย์นะครับวิธีการดับดาวก็เดี๋ยวเราจะชี้แจงในขั้นตอนตอนท้ายนะครับเดี๋ยวอาจารย์สิทธิ์จะชี้แจงให้ทุกท่านทราบนะครับเรามาพูดถึงดวงดาวอาทิตย์กันก่อนว่า ดาวอาทิตย์นะฮะจะทำให้เจ้าชะตานะครับเสื่อมยศ เสื่อมอำนาจนะครับ ถูกให้ ติฉินนินทาได้นะครับจะริเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆในปีนี้นะครับก็จะถูกขัดขวางนะครับก็คือจะถูกขัดขวางแล้วก็ยังไม่เหมาะในการที่จะ ได้รับการเริ่มต้นนะครับมักจะติดขัดถ้ามีการเริ่มต้นไปแล้วนะฮะเรื่องด้านสุขภาพนะครับถ้าดาวร้ายเป็นดาวอาทิตย์นะเข้ามาสุขภาพมักจะมีการปวดหัว นะครับปวดตา ปวดหูปวดขมับประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการดับดาวของแต่ละปีนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับว่าท่านใด นะฮะที่เข้ามาแล้วนี่ว่าจะทราบได้อย่างไรว่าเอ๊ะตัวเรา ดาวร้ายอะไรเข้ามาในปีนี้นะครับส่งผลอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเมื่อกี้ดาวอาทิตย์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเริ่มต้น สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับเดี๋ยว ถ้าได้ทำการดับดาวแล้วคุณสามารถจะทำอะไรก็ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นดาวดวงที่2นะครับก็คือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์นะครับสวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ เข้ามาในเพจนี้ตอนนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันหน่อยนะครับว่าใครได้เข้ามาแล้วนะครับจะได้ ทักทายกันนะครับวันนี้เป็นวิทยาทานนะครับก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นไปนิดนึงผมอาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจรนัยโชคมงคลชัยชนะนะครับท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่สงฆ์วัดสารลอยนะครับอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะฮะซึ่งอาจารย์เจรนัยนี้ท่านได้ร่ำเรียนวิชาตำรับโบราณโหรานะครับ ตั้งแต่ท่านอายุ6 ขวบนะครับเติบโตมากับ เกจิอาจารย์หลวงปู่สงฆ์นะฮะซึ่งเป็นหลวงลุงนะครับท่านอาจารย์เจรนัยก็ซึ่งเป็นหลานแท้ๆเลยก็ได้รับมอบวิชามาจากพระอินทร์นะครับในการปฏิบัตินั่งนะครับอันนี้เดี๋ยวความเป็นมา ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะมา ชี้แนะและจะมาแถลงให้ทราบว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาทำหน้าที่ในการเป็นศิษย์นะฮะได้รับมอบหมายจากอาจารย์เจรนัยโชคมงคลชัยชนะนะครับในการที่มาเผยแพร่ความรู้ทำความเข้าใจในการแก้ดวงนะครับเสริมดวงอย่างไรให้ดีนะครับวันนี้ก็เลยเอาหัวข้อเรื่องการดับดาวร้ายเสริมดวงให้ดีนะครับหรือถ้าเรียกภาษาโหราก็คือดับดาวกาลี นะครับอ่ะต่อกันที่ ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์จะส่งผลอย่างไรกับผู้ที่ต้องดับดาวจันทร์นะฮะจะทำให้เกิดมีความทุกข์ใจนะครับ มีความเศร้าหมองนะครับผิวส่งผลถึงผิวพรรณนะครับผิวพรรณของเราไม่สดใส การฝันหรือการหลับนอนก็จะเป็นฝันร้ายนอนไม่ค่อยจะหลับนะฮะสำหรับดาวจันทร์ที่เข้ามาเป็นดาวร้ายนะครับมักจะถูกทำร้ายจิตใจนะครับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่ เราปรารถนานะครับสำหรับดาวจันทร์ถ้าเข้ามาคือสรุปแล้วดาวจันทร์นี้ก็คือจะมีผลในด้านจิตใจมากกว่านะครับ จะไม่ได้รับการ อุปถัมภ์จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากสังคมหรือจากครอบครัวนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับระวังสุขภาพนะครับว่าดาวจันทร์ถ้าเข้ามานี่คือ เรื่องจิตใจนะครับก็คือส่งผลเรื่องโรคหัวใจนะครับ ผิวหนังนะครับริดสีดวงนะครับขอประทานโทษนะครับริดสีดวงโรคภูมิแพ้นะครับอาจจะเกิดขึ้นเป็นผลพวงมาจาก ดาวจันทร์เสียในปีนั้นๆนะครับ เอาต่อไปครับผม นะฮะ ดาวต่อไปดาวที่3นั้นนะครับเป็นดาวอังคารนะครับดาวอังคาร นะครับท่านผู้ฟังที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับทักทายเข้ามาได้นะครับ ดาวร้ายดวงที่3นะครับถ้าเกิดว่าปีนี้หรือปีนั้นๆนะครับ ใครที่ได้รับอิทธิพลของดาวอังคารเข้ามาก็จะส่งผล มักจะทำให้เกิด อุบัติเหตุนะครับหรือ การผ่าตัดตรงนี้ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วก็การงานก็จะติดขัดนะครับจะไม่ก้าวหน้าความรับผิดชอบก็จะหมดไปนะครับคนเราคือมักจะพอเจอปัญหาอะไรแล้วมันจะทำให้ท้อนะครับไม่ต้องท้อนะครับทุกอย่างแก้ไขได้นะครับกรรมอยู่ที่การกระทำนะครับเราสามารถแก้การกระทำจากกระทำสิ่งหนึ่งเนี่ยพัฒนาตัวเองให้สร้างแต่กรรมดี ผลบุญตรงนั้นจะเกื้อหนุนเรานะครับอย่างวันนี้นะครับ ก็คือถ้าใครที่ดาวอังคารนะครับก็คือจะไม่ตอบสนองเรื่องการงานสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องการเจ็บขานะครับหรือมีปัญหาพวกในข้อในกระดูกได้นะครับข้อเข่าข้อขานะครับก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับดาวอังคารนะฮะเดี๋ยวจะทราบได้อย่างไรว่า ใคร ดาวดวงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างให้ตอนท้ายรายการแล้วกันนะครับต่อไปครับดวงที่4นะครับเป็นดาวพุธนะฮะเป็นดาวพุธถ้าปีนี้ดาวพุธเข้า บอกได้เลยว่าดาวพุธเป็นผู้ที่มีการเจรจานะครับแต่ปีนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับในคำพูดหรือการพูดอะไรจะมีการผิดพลาดได้ง่ายนะครับหรือจะมีการขัดแย้ง บังเกิดขึ้นต่อครอบครัวและพวกพ้องและสังคมนะครับสำหรับดาวพุธในการติดต่อสื่อสารนะครับโปรดระมัดระวังนิดนึงนะฮะตั้งสติก่อนนะครับตั้งสตินะครับก่อนที่จะติดต่อหรือพูดคุยกับอะไรเพราะมันจะทำให้เราเผลอนะครับจาก จะส่งผลดีกลายเป็นว่าส่งผลร้ายต่อตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ให้ระวังเรื่องโรคหูหลอดลมนะครับแล้วก็กระเพาะอาหารนะครับดูอาหารที่มันสดสะอาดอยู่เสมอนะครับแล้วก็เรื่องโรคขี้หลงขี้ลืมนะครับสำหรับดาวพุธนะครับ ต่อไปครับเป็นดาวที่5แล้วนะครับดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัส ถ้าดาวร้ายดาวพฤหัสเข้ามาในชีวิตเราในปีนี้นะครับบุคคลนั้นจะมักเดือดร้อนนะครับเรื่องของใครครับเรื่องของผู้อื่นนะครับเรื่องของผู้อื่นอย่างเช่นบุตรหลานอาจจะมีปัญหาสร้างความเดือดร้อนหรือการผิดใจเข้าใจผิดใจกันในครอบครัวนะครับสามารถจะทำให้มีการที่อับอายขายหน้าได้นะครับบุตรหลานจะดื้อรั้นนะครับบริวารจะไม่เชื่อฟัง นะครับจะมีการ เขาเรียกว่าถ้าเครดิตดีๆอยู่อาจจะเสียได้นะครับสำหรับดาวร้ายดาวพฤหัสดวงที่5นี้นะครับก็จะทำให้เรา มีความ ผิดพลาดนะครับแล้วก็การปกครองอาจจะ ถอยไปนิดนึงนะครับแล้วก็โปรดระมัดระวังเรื่องคดีความนะครับสำหรับผู้ใดที่ได้ มีดาวพฤหัสเข้ามาในปีนี้นะครับให้ระวัง เรื่องคดีความโรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นเกี่ยวกับ เจ็บหน้าอกปวดหัวนะครับหรือ หน้ามืดเป็นลมได้ง่ายนะครับตรงนี้แล้วก็พวกโรคแปลกๆที่รักษาได้ยากนะครับหรืออาจจะมีการผิดคู่หรือผิดต่อเจ้าที่ได้ด้วยนะครับสำหรับดาวพฤหัสนะครับก็เดี๋ยวไม่ต้องกังวลนะฮะท่านผู้ฟังนะครับทุกท่านวันนี้เป็นการที่บ่งบอกถึง ความรู้ในดวงดาวแต่ละดวงที่มันส่งผลไม่ดีอย่างไรนะครับ ต่อไปครับดวงดาวที่6ครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์จะส่งผลร้ายอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับดวงอิทธิพลของดวงดาวศุกร์ก็คือจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องการเงินสำคัญมากนะครับเรื่องการเงินและเรื่องความรักได้ง่ายนะครับสำหรับดาวศุกร์ระวังเกิดความโลภและถูกหลอกลวงนะครับ จะทำให้เสียทรัพย์นะครับในด้านแล้วก็ในด้านสุขภาพนะครับในด้านสุขภาพก็ให้ระวังโรคต่างๆที่เกิดจากภายในร่างกายนะครับสำหรับดาวศุกร์นะครับแล้วก็จะ เป็นผลที่ไม่ได้รับความจริงใจจากเพศตรงข้าม นะครับสำหรับดาวศุกร์แล้วก็ถ้าดวงชะตาในปีที่ดาวศุกร์ เข้าเสียเนี่ยถือว่า ชีวิตก่อนหน้าจะลำบากมากนะครับและการทำหากินก็จะฝืดเคืองในการค้าการขายนะครับทำให้ได้ส่งผลถึงกำไรน้อยนะครับก็บางครั้งถึงขั้นขาดทุนได้นะครับสำหรับดาวศุกร์นะฮะถ้าว่าโคจรเข้ามาแล้วเป็นดาวร้ายในปีนั้นๆนะครับต่อไปครับผมดวงที่6นะครับดาว ดวงที่6ผ่านไปแล้วครับขอโทษครับเป็นดวงที่7นะครับดาวเสาร์ครับผมดาวเสาร์ ดาวร้ายคือดาวเสาร์ถ้าเกิดเข้ามามักจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆนานาเลยนะครับสำหรับดาวเสาร์ตรงนี้ก็เรื่องอุบัติเหตุนะครับพึงระวังไว้นิดนึงนะฮะระวังเรื่องอุบัติเหตุที่บังเกิดขึ้นจากอารมณ์ตัวเองและปัจจัยภายนอกที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับอย่าระหวาดระแวงมากเกินไปกับชีวิตนะครับตั้งสตินะครับทุกดวงดาวที่เข้ามานะครับทุกท่านฝากไว้นิดนึงว่าถ้าเรามีสติจะทำอะไรนะครับเราสามารถที่จะตรึกตรองก่อนที่จะลงมือทำหรือจะ ดำเนินการสิ่งใดถ้าเรามีสติเรายังคิดทบทวนก่อนผมถือว่าก็จะสามารถส่งเสริมให้เรา หลีกเลี่ยงหรือจากหนักเป็นเบาได้นะครับสำหรับดาวเสาร์ก็เป็นอีกดวงดาวหนึ่งที่จะต้องแบกภาระหนี้สินนะครับให้ระวังเรื่องภาระหนี้สินจะก่อเกิดให้เกิดความเนื้อร้อนใจนะครับ ปัญหาต่างๆนี่ก็คือเรื่องอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ระวังอารมณ์ของตัวเราเองนะครับระวังอารมณ์ของตัวเองในด้านสุขภาพก็ให้ระวังเกี่ยวกับเส้นประสาทนะครับโรคประสาทโรคเครียดนะครับเป็นธรรมดาครับคนเราถ้าเจอปัญหาหรือมีอะไรเกิดขึ้นมามันก็จะเกิดความเครียดความกดดันต่อตัวเองนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นคนแก่ชรานี่ก็คือจะเกี่ยวกับโรคปวดเมื่อยเส้นเอ็นข้อกระดูกเป็นต้นพวกนี้นะครับสำหรับดาวเสาร์นะครับผ่านพ้นไปดาวเสาร์นะครับดวงที่7ยังมีอีก2ดวงดาวนะครับที่เราจะมาบอกกันว่าถ้าเกิดดวงดาวเข้ามาในชีวิตของท่านในปีนั้นๆจะเกิดส่งผลอะไรขึ้นซึ่งจะเป็นถือว่าเป็นดาวร้ายนะครับต่อตัวท่านนะครับดาวราหูครับผมดาวราหูเป็นดาวดวงที่8นะครับถ้าปีนั้นเป็นดาวร้ายดาวราหูเราจะทำให้บังเกิดถึงความผิดหวังนะครับการคาดหวังก็จะหลุดลอยไปนะครับถูกใส่ร้ายถูกหักหลังได้ง่ายนะครับสำหรับดาวราหูที่เข้ามา ในชีวิตเราในปีนั้นๆนะครับให้ระวังพวกพ้องเพื่อนฝูงนะครับจะทำการค้าหรือจะทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามตรึกตรองและไตร่ตรองให้ดีนะครับเราจะมีการเกิดขึ้นในการผิดพลาดได้แต่ถ้าเรารู้ว่าปีนี้ดาวราหูเข้ามาในชีวิตเราเราก็สามารถหลีกเลี่ยงนะครับหรือเลื่อนเวลาในการที่จะทำอะไรนะครับในการจะพูดคุยหรือการอยู่ในสังคมให้ระวังนิดนึงนะครับสำหรับดาวราหูเพราะจะเกิดนำความถึงเดือดร้อนร้อนใจให้กับตัวเราเองได้นะครับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บนะฮะสำคัญมากเลยครับผมสำหรับดาวราหูนี้ถ้าเข้ามาก็คือโรคมะเร็งนะครับมะเร็งและโรคร้ายต่างๆที่อาจจะค่อนข้างรักษาได้ ใช้เวลาในการรักษานะฮะถ้าเกิดพูดกันแบบอันนี้ก็คืออาจจะยากนิดนึงแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราพึงระวังและดูแลสุขภาพก็คงไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหมดกำลังใจเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีวิวัฒนาการของการแพทย์ไทยเรา ก็พัฒนาไปเยอะมากเลยนะครับมีสมุนไพรเข้ามานะฮะก็ได้ยินข่าวมาว่ามีสมุนไพรที่เข้ามาบำบัดรักษาเกี่ยวกับโรคที่รักษายากๆนะครับโรคร้ายแรงต่างๆนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะส่วน ในรูปแบบของการรับดาวราหูนะครับในวิธีแบบโบราณนะครับก็สามารถจะ ทำให้เกิดผลดีได้นะครับถ้าทำถูกต้องโทษภัยก็จะหายไปนะครับถ้าท่านใดที่ดาวราหูหรืออยากจะไปไหว้เสริมแก้ กับเทพพระราหูนะครับขอให้ท่านประทานพรนะครับดวงชะตาที่ร้ายให้กลายดีก็ย่อมทำได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ทุกนักกษัตริย์นะครับฝากไว้นิดหนึ่งทุกนักกษัตริย์ทุกวันเกิดนะฮะถ้าเราบูชาหรือสักการะนะครับขอพรจากเทพพระราหูก็คนที่ดีอยู่แล้วก็จะท่านจะเกื้อหนุนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้าคนที่ขวัญกำลังใจท้อแท้ไปไหว้ขอพรท่านก็มีกำลังใจขึ้นท่านก็จะแก้ไขให้ จากร้ายกลายเป็นดีนะครับในความรู้สึกของเราและเราจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตและทำงานในหน้าที่ของเราต่อไปนะครับ อีกดวงดาวหนึ่งครับผม นะฮะดวงที่9นะครับเขาเรียกว่าดาวเกตนะครับดาวเกตถ้าเป็นดาวร้ายในปีนั้นเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณเดือดร้อนอีกแล้วครับผมดวงดาวเหล่านี้นะฮะมันมีอิทธิพลต่อชีวิตเราทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าปีนั้นๆเราจะรับอิทธิพลดาวดวงไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันมาดู ผลเสียนะฮะผลร้ายของดาวเกตกันว่าจะส่งผลอย่างไรนะครับดาวเกตจะส่งผลเกี่ยวกับความเดือดร้อนเรื่องสุขภาพ อาจจะทำให้มีการสูญเสีย ในสิ่งที่ไม่คาดหวังได้นะครับแล้วก็ในการทำพิธีรับดาวเกตนะครับหรือ มันมีอยู่4อย่างนะฮะนั่นก็คือเบื้องต้นก็คือสำหรับดาวเกตนะครับถ้าใครดาวเกตเข้ามาก็คือให้นำตำราแก้ดวงไปถวาย9วัด นะครับ9วัด9เล่มเล่มละ1วัดนะครับก็คือตำราแก้ดวงนะครับสำหรับดาวเกตเข้า2ให้ปล่อยชีวิตสัตว์นะครับ จำนวนเท่าไหร่ครับอาจารย์สิทธิ์27ตัวครับ นะครับสำหรับดาวเกตนะครับ1ให้ถวายตำราแก้ดวง9เล่มเล่มละ1วัดจำนวน9วัด 2ให้ปล่อยชีวิตสัตว์27ตัว นะครับตามกำลังนพเคราะห์ของดาวพระเกตนะครับตามกำลังนพเคราะห์คู่สมพลกันนะครับ3ครับนำสังฆทานไปถวายวัด1ชุดนะครับ1ชุด ตรงนี้สำหรับดาวเกตนะครับแล้วก็4นำพระพุทธรูปตัวแทนพระเกต ไปถวายพระ1องค์นะครับทั้ง4ข้อนี้นะครับ การดับดาวร้ายนะครับบอกไว้ว่า เราต้องสละเวลานะครับโดยการที่ว่าเราต้องทำ4ข้อนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน1วัน นะครับภายใน1วันและมันจะมีขั้นตอน นะครับในการที่ทำพิธีในการที่จะ อาราธนาพระพุทธรูปประจำดวงดาวแต่ละดวงนะครับในการปล่อยชีวิตสัตว์นะฮะก็ง่ายๆนะครับเรา ไปซื้อปลามานะครับเดี๋ยวปล่อยปลาตามจำนวนกำลังวันกันนะครับก็คือนี่เป็นการดับดาวร้ายนะครับการดับดาวร้ายอีกดาวดวงหนึ่งนะครับซึ่งที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของท่านนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวร้ายก็คืออีกดวงหนึ่งก็คือดาวมฤตยูนะครับถ้าท่านใดตกดาวมฤตยูนี้ก็คือน่าเป็นห่วงนิดนึงจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆนะครับแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ต้องพึงระวังเป็นอย่างที่สุดนะครับที่ใครตกดาวมฤตยูตรงนี้นะครับก็ควรจะทำอะไรให้ตั้งสตินะครับถ้าเรามีสติทุกอย่าง น่าจะ ทำส่งผลให้เรายับยั้งมันได้หรือเกิด เราสามารถหลีกเลี่ยงมันหนักให้เป็นเบาได้นะครับถ้าเรามีสตินะครับเรามีสติยั้งคิดนะครับจะส่งผลเรื่องการงานการเงินนะครับความรักสุขภาพสำหรับดาวมฤตยูนะฮะถ้าเป็นดาวเสียในปีนั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่พึงระวังเป็นที่สุดนะครับ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับวันนี้ก็มาเร็วกว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรกก็มากันเที่ยงคืนกว่าเลยนะครับส่วนทีนี้นะฮะกำลังวันนะครับจะทราบได้ยังไงว่าเราดาวดวงไหนเข้ามานะครับ ผมจะ ขอตัวอย่างนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชม เข้ามาบ้างหรือยังนะครับเข้ามาแล้ว2ท่านนะฮะ วิธีการดับดาวร้ายจะทราบหรือวิธีการที่ จะทราบได้อย่างไรว่า เราจะต้องดับดาวร้ายดวงไหนนะครับง่ายๆครับ ก็พิมพ์เลยครับผมเลขท้ายบัตรประชาชน3ตัวหลังของท่านนะครับเดี๋ยวผมจะยกเป็นเคสตัวอย่างให้ดูว่าสำหรับที่ว่าท่านส่งเลขบัตรประชาชนมานะครับแล้วว่าท่านจะได้ทราบว่าท่านจะต้องดับดาวร้าย ดวงไหนนะครับวิธีการนะครับในการดับดวงดาว ของแต่ละวันนะครับก็คือจะทำเช็คเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับอ๋อ คุณชาลิสานะครับ ชาลิสาขวัญที่สุดนะครับ641นะฮะอยากจะทราบใช่ไหมครับคุณชลิสาก็คือ641นี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่า641นี้จะต้องดับอะไรนะครับสำหรับคุณชลิสานะครับ
ดูว่าดู
ของคุณชลิสานะฮะดับดาวเสาร์ครับผมนะฮะเป็นดาวร้ายซึ่งเป็นดวงดาวที่7นะครับก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะครับ วิธีการนะฮะของคุณชลิสาก็คือการดับดวงดาวนะครับก็คือปล่อยชีวิตสัตว์นะครับซื้อปลาดุกมา10ตัวนะครับตามกำลังวันเสาร์นะครับแล้วก็พระพุทธรูปนะครับปางนาคปกนะครับก็ซึ่งเป็นปางประจำวันของวันเสาร์ นะครับหน้าตัก5นิ้ว1องค์นะครับธูป1ห่อเทียน1ห่อนะครับแล้วก็สังฆทานสดนะฮะ เท่านี้เองครับในการดับดาวร้ายนะครับแต่ส่วนพระพุทธรูปนี้จะต้องมีพิธีนิดนึงนะครับในการที่จะ สวดพระคาถานะครับเปิดอาการทั้ง32นะครับเปิดเนตรนะครับ อัฐธาตุนะครับตรงนี้ก็จะต้องมีพิธีนิดนึงเดี๋ยวผมอาจารย์สิทธิ์จะ เป็นผู้ดูแลให้นะครับเป็นผู้ดูแลให้ไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราสามารถติดต่อและบอกกล่าวกันได้ว่า วิธีการทำยังไงนะครับแต่ขอเป็นว่า1วันต้องเสร็จช่วงเช้านะครับทั้งการไปปล่อยปลานะครับทั้งการที่อัญเชิญพระพุทธรูปไปถวายพร้อมสังฆทานหลังจากที่ทำพิธีแล้วนะครับพร้อมธูปเทียนนะครับแล้วก็สังฆทานสดไปถวายที่วัดนะครับนี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีในการดับดาวร้ายนะครับถึงจะถ้าว่าปล่อยปลาแล้ววันนี้พรุ่งนี้จะมาทำสังฆทานไม่ได้ครับถือว่าไม่เป็นการดับดาวถือว่าเป็นการทำบุญโดยปกตินะครับถ้าดับดาวร้ายขอย้ำว่าต้องทำภายใน1วันนะครับภาคเช้าเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์ครับสวัสดีครับคุณสิริพรครับมาแล้วนะครับ569นะครับของคุณสิริพรนะครับ569 569นะครับจะดูกันว่าของคุณสิริพรดาวร้ายอะไรเข้ามาในปีนี้นะครับรอสักครู่นะครับ ของคุณสิริพรนี่เป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ก็คือต้อง เตรียมนะครับดาวศุกร์นี่ก็คือเตรียมปลาดุก21ตัวนะฮะตามกำลังวันของวันศุกร์นะครับ2เป็นพระพุทธรูปปางลำพึงปางประจำวันศุกร์1องค์นะครับหน้าตัก5นิ้ว3นะครับ สังฆทานสดพร้อมธูป1ห่อเทียน1ห่อครับแล้วก็วิธีการเหมือนกันครับทำให้เสร็จสิ้นในเวลาเดียวกันนะครับโทรสอบถามได้นะครับย้อนหลังโทรสอบถามได้นะครับ087 564 4585 อาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงนะครับหรือทิ้ง inbox เข้ามานะครับใครที่ต้องการอยากจะทราบว่าตัวเราจะต้องการดับดาวดวงไหนก็ inbox เข้ามานะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับยินดีนะครับยินดีนะครับแล้วก็จะบอกกล่าวกันว่า ท่านจะต้องดับดาวอะไรนะครับซึ่งเป็นดาวกาลีนะฮะมันจะมีอิทธิพลส่งต่อชีวิตเราอย่างไรบ้างเมื่อกี้เบื้องต้นก็ได้ บอกกล่าวไปแล้วนะครับก็ยังไงท่านที่ยังไม่ได้ติดตามในไลฟ์สดตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับอาจจะติดการงานหรือพักผ่อนแล้วก็ดีนะครับก็ต้องขอบคุณที่ผู้ที่เข้ามา ไลฟ์กันสดๆตอนนี้นะครับที่ติดตามมาตอนนี้กดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นวิทยาทานนะครับหรือชักจูงแล้วบอกต่อกันไปนะครับถือว่าเป็นวิทยาทานถือว่าเป็นอานิสงส์บุญเป็นบุญกุศลนะครับเพื่อไปเจอคนที่ยังหาทางออกไม่เจอในชีวิตว่าจะทำอย่างไรดีนะครับหลายๆท่านก็ไปตรวจดวงชะตามาหลากหลายที่นะครับแต่มันยังไม่ส่งผลสักเท่าไหร่รู้แค่ว่าไม่ดีในปีนี้จะต้องพึงระวังอย่างนั้นแต่วันนี้อาจารย์สิทธิ์นะครับพิชิตดวงนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของอาจารย์เจรนัยโชคมงคลชนะมาบอกวิธีการดับดาวร้ายนะครับเสริมดวงให้ดีและสามารถทำให้ชีวิตท่านรุ่งเรืองขึ้นได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับก็2ตัวอย่างนะฮะมีตัวอย่างอะไรเข้ามาอีกไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ 087-564-4585 นะครับอาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงนะฮะยินดีที่จะแนะนำว่าท่านจะต้องดับดาวอะไรนะครับหรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ inbox กันเข้ามาตามหลังนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะฮะทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจและผู้ที่เข้าร่วมกลุ่มในเพจ พิชิตดวงร้ายเสริมดวงดีแก้ฮวงจุ้ย ให้กลายเป็นเศรษฐีนะครับขอบคุณสมาชิกและผู้ติดตามทุกๆท่านสำหรับวันนี้ก็ ผมขออนุญาตในการ บอกกล่าวถึงการดับดาวร้ายเสริมดวงให้ดีนะครับยังไงก็ฝากดูย้อนหลังได้นะครับติดตามย้อนหลังมีอะไรก็นะครับฝากไว้ครับผม inbox เข้ามา กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นวิทยาทานนะครับทราบแล้วดูแล้วบอกต่อเอ๊ะดวงไม่ดีการงานติดขัดการเงินไม่ดีชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขนะครับพวกพ้องสังคมไม่ตอบรับยินดีครับอาจารย์สิทธิ์ยินดีนะครับ 087-564-4585 หรือจะ inbox เข้ามานะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเพจนี้พิชิตดวงร้ายเสริมดวงดีแก้ฮวงจุ้ยให้กลายเป็นเศรษฐีอาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงนะครับเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของกระผมหลายๆท่านก็คงทราบดีนะฮะเดี๋ยวจะมีโอกาสและจะหาเวลาที่จะมา แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะเป็นไปมายังไงว่าตอนนี้ผมมาเป็นอาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงได้อย่างไรนะครับซึ่งผมก็เป็นศิษย์โดยตรงของอาจารย์เจรนัยโชคมงคลชัยชนะนะครับท่านก็ได้มีมอบประกาศนียบัตรคุณวุฒิในการที่ไปทดสอบหรือการเรียนรู้เป็นใบที่รับรองให้กับกระผมต้องกราบ ขอบพระคุณอาจารย์เจรนัยโชคมงคลชนะ และครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้สอนสั่งให้วิชาตำราโหราศาสตร์มานะครับ เพื่อมาสร้างบุญบารมี เพื่อได้มาช่วยเหลือเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ยินดีครับยินดีนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน มีอะไรก็คอมเมนต์แนะนำได้ จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์สิทธิ์พิชิตดวงก็ขอกราบขอบคุณและสวัสดี สวัสดีครับ ติดตามกันใหม่ครับผมในเพจข้างหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาแจ้งกันให้ทราบนะครับ สวัสดีครับ